ทำไมเดือนนี้ยอดลดลงวะ เซ็งละสิ คู่แข่งเยอะ ยอดขายไม่โต ทุนจม แถมยังต้องสต็อกวัตถุดิบอีก เดี๋ยว แกเป็นใคร ทำไมหน้าตาเหมือนฉันจัง ฉันคือแกในอีก1 ปีข้างหน้า วันนี้ฉันจะมาแนะนำเส้นทางสู่ความสำเร็จให้กับแก
เส้นทางอะไร Forex 3D ปะเนี่ย
ไม่ใช่
เทรดคริปโต
ไม่ใช่
แล้วเส้นทางอะไร
อ่ะ นี่ Chubb อาชีพ telemarketing
ขายประกัน
เขาเรียกว่า telemarketing เป็นผู้ให้คำแนะนำด้านประกันภัย จบสาขาไหน มหาลัยไหน ก็ทำงานที่ Chubb ได้
เดี๋ยวนะ จบไม่ตรงอย่างฉัน เขาจะรับหรอ
นี่แกยังยึดติดกับอะไรเดิมๆอีกเหรอ ทุกทักษะมันสร้างกันได้ ขอแค่แกเปิดใจเรียนรู้ แกเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีไหวพริบ ยังไงก็ทำได้เว้ย ที่นี่แกจะได้เรียนรู้เรื่องของการเงิน การบัญชี การจัดการการเงินส่วนบุคคล และแกยังจะ manage เวลาของแกเองได้ เอาเวลาไปดูแลคนที่แกรัก เลิกงานตรงเวลา รวมถึง manage รายได้ของแกเองได้ด้วยนะเว้ย ไม่มีเพดานรายได้ ทำมากได้มาก แกจะได้ challenge ใหญ่ให้กับชีวิตแก แกจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ความใฝ่ฝันของฉันเลย เว็บอะไร แกบอกมา บอกมาเดี๋ยวนี้เลย
CHUBB สมัครเลย อนาคตสร้างได้ตั้งแต่ตอนนี้